ปทุมธานี คณะกรรมการหมู่บ้านพฤกษา 20 จัดงานนมัสการหลวงพ่อพุทธโสธร องค์จำลอง ปีที่ 9 ยิ่งใหญ่ เมื่อวันที่ 8 ธันวาคม 2567 เวลา 9:09 น.ณ หมู่บ้านพฤกษา 20 ตำบลคูคต อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี คณะกรรมการหมู่บ้านพฤกษา 20 ได้จัดงานนมัสการหลวงพ่อพุทธโสธร องค์จำลอง เป็นปีที่ 9 โดยมีร้อยตำรวจโทคณาธิป คล้ายผา ประธานหมู่บ้าน เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยประชาชนในชุมชน และพื้นที่ใกล้เคียงเข้าร่วมงานอย่างคับคั่ง งานเริ่มต้นด้วยพิธีบวงสรวงหลวงพ่อพุทธโสธร องค์จำลอง ต่อด้วยการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย และพิธีสงฆ์ พระสงฆ์จำนวน 11 รูป ร่วมประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ และให้พรแก่ผู้เข้าร่วมงาน เพื่อความเป็นสิริมงคล นอกจากนี้ยังมีโรงทาน 80 โรงทาน จากความร่วมมือของชาวบ้าน และผู้สนับสนุนในพื้นที่ จัดเตรียมอาหารคาวหวาน เครื่องดื่มสมุนไพร และของว่าง บริการประชาชนฟรีตลอดทั้งวัน ด้านนายภานุวัฒน์ ณ ระนอง สมาชิกพรรคเพื่อไทย ให้เกียรติเข้าร่วมงาน พร้อมชื่นชมในความร่วมมือ และความสามัคคีของชุมชนหมู่บ้านพฤกษา 20 งานนี้จัดขึ้นเพื่อเสริมสิริมงคลให้แก่ชีวิตของชาวบ้าน และผู้ร่วมงาน อีกทั้งยังเป็นโอกาสในการส่งเสริมความรักความสามัคคีในชุมชน โดยหลวงพ่อพุทธโสธรองค์จำลอง ได้รับการสักการะอย่างศรัทธา เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของผู้คน ทั้งนี้ คณะกรรมการหมู่บ้านพฤกษา 20 ตั้งเป้าหมายที่จะเพิ่มกิจกรรม และขยายโรงทานให้ยิ่งใหญ่กว่าเดิมในปีหน้า เพื่อสร้างความสุขและความอบอุ่นให้แก่ชุมชนอย่างต่อเนื่อง
สวัสดีครับผมร้อยตำรวจโทคณาธิป คล้ายผานะครับเป็น ประธานชุมชนหมู่บ้านพฤกษา 20 นะครับวันนี้นะครับทาง หมู่บ้านพฤกษา 20 ก็มีกิจกรรมนะครับคืองานหลวงสมโภชหลวงพ่อพุทธโสธร ประจำปีนะครับสำหรับปีนี้นะครับทางคณะกรรมการก็ได้จัดขึ้นไปเป็นที่ 9 นะครับเป็นเลขดีนะครับเป็นเลข 9 นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็โสธรนะครับเราก็ได้รับคำแนะนำนะครับจากหลวงพ่อวัดจันทรสุขนะครับให้จัดสร้างขึ้นเพราะว่าเห็นว่าหมู่บ้าน สาย 20 เป็นหมู่บ้านใหญ่นะครับมีประชากรอยู่กันหลายเป็นหมื่นคนนะครับมีบ้านอยู่จำนวนประมาณเกือบ 3,000 หลังนะครับหลวงพ่อวัดจันทร์สุขท่านก็เลยแนะนำว่าน่าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาประจำหมู่บ้านเพื่อให้ชาวบ้านมีความเริ่มศรัทธาแล้วก็มีความสามัคคีนะครับก็ตรงนี้นะครับก็ อยากจะให้ท่าน นาวากาศโทโกศลซึ่งเป็นผู้อาวุโสเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านนี้ได้ พูดนิดนึงว่าหลวงพ่อท่านแนะนำว่ายังไงนะครับครับเชิญครับลุงโกศลครับ
สวัสดีครับผมนาวากาโทกุศลองค์กรรมครับ ร่วมกับ คุณพี่ลมตลับทองร่วมกับคณะกรรมการต่างๆครับ หลวงพ่อได้ บอกว่าให้พวกเราได้จัดสร้างให้สำเร็จ แล้วก็ให้พรมา พร้อมกระทั่งให้เงินมาเพื่อจะให้เราทำให้สำเร็จ แล้วก็เป็นนิมิตหมายที่ดีที่เราทำสำเร็จ แล้ววันนี้ก็เป็นวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เป็นการขอพร ซึ่งปีนี้ครบเป็นปีที่ 9 ของเราหวังว่าจะได้ก้าวหน้าต่อไป ขอให้ประชาชนทุกคนและชาวพฤกษา 20 เนี่ยจงมีความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการ แล้วก็ก้าวต่อไปครับ ไม่ต้องหยุดก้าวต่อไปครับ
วันนี้นะครับก็มีพี่น้องประชาชน ที่มีจิตศรัทธามาร่วมออกโรงทาน ดูแล้วประมาณสัก70โรงทานได้นะครับ ก็ มีเยอะทุกปีนะครับ มีเยอะทุกปี แล้วก็มีพี่น้องที่มาร่วมบริการด้วยก็เยอะทุกปีหลายพันคนนะครับ
ต่อกันหลายวัน
ก็ ขอขอบคุณนะครับ
ล้นเลย
ผู้ที่มาออกโรงทานทุกท่านนะครับ แล้วก็พี่น้องที่มาร่วมทำบุญด้วยนะครับทุกท่านด้วยนะครับ ที่ไม่ได้เอ่ยนามนะครับ ก็ มีท่าน พรวรานองนะครับ ท่าน ตั๊กอัยรินนะครับพันเลิกนะครับ แล้วก็ อีกหลาย ๆ ท่านนะครับ ขออนุญาตนะครับที่มาร่วมออกโรงทานนะครับ ที่ไม่ได้เอ่ยนามนะครับ
ภาพข่าว วจนะชัย วาจาพารวย รายงาน